สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ก็มาพบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วนะครับ เช่นเคยวันนี้ผมก็จะมารายงานราคายางพารา ประจำวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันดับแรกมาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ เจ็ดสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ห้าสิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น หกสิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีวันนี้ เจ็ดสิบแปด บาท ห้าสิบแปด สตางค์ ปรับตัวลดลงมากหน่อยที่ สอง บาท ห้าสิบเจ็ด สตางค์ ราคาท้องถิ่น เจ็ดสิบห้า บาท ห้าสิบแปด สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้น สาม วันนี้ แปดสิบ บาท ห้า สตางค์ ปรับลดลงมาอีก หนึ่ง บาท เก้าสิบห้า สตางค์ ราคาท้องถิ่น เจ็ดสิบเจ็ด บาท ห้า สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ ห้าสิบห้า บาท แปดสิบสี่ สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ห้าสิบสี่ สตางค์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบสอง บาท แปดสิบสี่ สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สดวันนี้ ยี่สิบเจ็ด บาท เก้าสิบเอ็ด สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ยี่สิบหก สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบสี่ บาท เก้าสิบเอ็ด สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมง สามสิบ บาท เจ็ดสิบ สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบเก้า สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบเจ็ด บาท เจ็ดสิบ สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค้างคืน สามสิบสาม บาท ห้าสิบเอ็ด สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ สามสิบสาม สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบ บาท ห้าสิบเอ็ด สตางค์ และยางก้อนถ้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ สามสิบเก้า บาท เจ็ด สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ สามสิบแปด สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบหก บาท เจ็ด สตางค์ นั่นเองครับ และสุดท้ายนี้ผมก็จะพาไปดูการซื้อการขายยางพาราของต่างประเทศกันเลยนะครับว่าแนวโน้มทิศทางจะเป็นอย่างไรนั่นเองครับ